เออ เดี๋ยวเราเนี่ยเห็น เดี๋ยวเราให้ชินจังอ่ะ
จริงจัง
ไปชินจัง ชินจังนี่เพื่อนผมคนญี่ปุ่นนะครับ
จริงจัง
กำลังจะลง
กำลังจะลง จะลงไม่ได้
ได้ เดี๋ยวลองไปชวนเขาก่อน
ชวนไปกินข้าวนะ
ครับ มันมีที่กินข้าวอะไรหรือเปล่าครับ กินข้าวอ่ะ
ได้
อะไรที่อร่อยอร่อยอ่ะ
ตรงเนี้ย ร้านขายร้านไหน
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
ร้านขายเหรอ
มันหิวข้าวไงผมหิวข้าวไงแล้วก็
ร้านขายเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จะไปท่าพระจันทร์นู่น ท่าพระจันทร์
ก็ พี่ก็ไปด้วยได้ไหมไปกินข้าวด้วยกันได้ไหมผมเลี้ยงข้าว
มันไกลอ่ะมันไปไม่ไหวเนี่ย
ไกลมันมีรถมีรถอยู่ มีรถนี้คันนี้
นั่นแหละ
ตรงนี้
ตู้
ก็ฝรั่งมีฝรั่งก็มาอยากกินอาหารไทยอะไรอ่ะก็เขาไม่รู้ที่ ก็
เนี่ย ท่าพระจันทร์เนี่ย
ไปก็พี่ก็ไปด้วยได้ไหมอะ
ผมเดินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดินมา
นะ
ขาเดินไม่ได้
เดินไม่ได้ ก็นั่งรถ
เดินลำบาก ขึ้นรถก็ลำบากขึ้นรถลงรถลำบาก
คุณช่วยยก
ทำไมไม่เคยมาไม่ถูกเหรอ เนี่ยตรงเนี้ยท่าพระจันทร์ตรงนี้
เขาบอกว่าไม่
เนี่ยหน้าวัดจะมีแล้วหน้าวัดจะมีเลยธรรมศาสตร์ไปหน่อยแยกทางนู้นนะทางนู้น เนี่ย หน่อยเดียวไม่หน่อยเดียวเท่านั้นเองเลยธรรมศาสตร์ไปหน่อยเดียว
แต่ว่าเขาบอกว่าอยากจะ ไปช่วงไปด้วยกินด้วย มีฝรั่งข้างในมีฝรั่งฝรั่ง
เดินลำบากเนี่ย
ไปได้ไหมอะ
ไปไม่ได้
ทำไมอะ
ไม่อยากไปไหนเลยมันเดินลำบากเดินลำบากขาก็เจ็บขา
เจ็บขาใช่ไหม
เดินไม่ได้ที
มี แถวเนี้ยมีที่กินข้าวหรือเปล่า แถว แถวเนี้ยมีที่กินข้าว
เนี่ย
อร่อยไหมอ่ะ
ไม่รู้
เคยกินไหม
อะ
พี่เคยกินไหม
เอ้ย
ก็กินด้วยกันได้ไหม
อะ
ไปกินข้าวกันได้ไหม มีฝรั่งแต่ว่ามันไม่รู้ว่าที่ไหนอร่อยอะไร
กินร้านนี้ก็ได้นี่
ก็เลี้ยงเหล้านี่เลี้ยงข้าวด้วย
อะ
เลี้ยงข้าวด้วย พี่เอาไปด้วยได้ ไปด้วยกันกับเรา
เนี่ยร้านเนี่ย
รู้แล้วหิวข้าวไหม
อะ
หิวข้าวไหม
เลี้ยงก็กิน
ผมจะบอก
ทำไมเลย
เนี่ย
ข้าว
พามากินอาหาร
อะไรอ่ะ
กินอะไรดี
จะเลี้ยงข้าวคนชราเหรอฮะ มีหลายคนที่เขาพึ่งพาอาศัยตรงนี้ญาติไม่มี
อยากกินอะไรก็ไปกินก็ได้อะไรอยากกินอะไรอ่ะพี่อยากกินอะไรอ่ะ
ฮะ ไปกิน
อยากกินส้มตำปลาไม้มันมี
กินทางนี้ก็ได้
พา ไป
ไม่ต้องไปไกล
โอ้โหพี่ ผมว่าเอาช้อนแจกเขาดีกว่านะ10 ช้อนให้เขาตัก
เอาช้อนตักแจกเลย ค่ะเอาแบบไหนคะเอาแบบถ้วย
เอาแบบนี้แบบนี้
นี่ก็ได้ เราแจกคนที่
แจกเลย ใช่ครับ
คน ไร้ที่อยู่อาศัย
เราไม่รู้ว่าเขาไลฟ์หรือเปล่าแต่เราก็แจกเขาไปเถอะ
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคนเรา ควรจะได้กินไอติมทุกคน
<laughs>
บ้านเรามันร้อน กินไอติมแล้วเหมือนเด็ก
รู้จักให้เดี๋ยวเอาไอติมไปแจกเขาก่อน
มีความสุขมีความสุข
เนี่ยแจกให้หมดเลย
รูปหล่อแล้วยังใจบุญอีกเนาะ
เขาบอก ใช่
รูปหล่อแล้วยังใจบุญอีก
พี่ก็ไม่เก็บตังค์ด้วยดิ
ฮะ ข้าวร้าน
พี่ก็ใจบุญนะเนี่ยให้ไอติมฟรีเลยเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ป้าคนนี้คิดไม่น่าซื้อเลย ป้าคนนี้แบบไม่น่าซื้อก่อนเลย
ยังไม่ได้ครับ อะไร คนไทยต้องกินไอติม
กินไอติม
นี่อ่ะ พวกเนี้ย
ร้อนอ่ะ จะเป็นไร
ก็บอกว่าอยาก ร้านที่ร้าน
ทำไมนะ อ๋อมีร้านประจำ
แล้วให้กินครับ
เออ
ให้มึงมั่งไอ้สัส
เดี๋ยวให้เขาดิ เนี่ยให้ลุงเขา ไอติมครับแจกครับ เอาเลยครับ
เอาค่ะรับมาไป เอาไปไม่ควรจะใส่ยาอย่างเดียวตอนเนี้ย
ไปดิไป
เรา
เราทำอะไรอยู่นี่ไม่ได้
พริกกะเพรา กะเพราหมู
ผัดกะเพราหมู
ทำส้มตำ
พริกกะเพราหมูสดๆคุณจะเอาอะไรคะ คุณสั่งมาได้เลยค่ะแล้วแต่คุณสั่ง กะเพราหมูสับก็ได้นะคะ
อ่า
กะเพราหมูสับกี่จานคะไข่ดาว
ไข่ดาว เอากี่จาน
เอากี่จานทั้งหมดอ่ะ
กี่อะไรกินอะไรกินอะไรเหมือนกันเหมือนกัน
เอาทีเดียวเลย เหมือนกันเหมือนกัน
กี่คนกี่คน
กี่คนคะคุณด้วยหรือเปล่าคะกะเพรา
ใช่
เอาเลี้ยงพวกพี่เขาอะครับ
พวกพี่เขามาสิเขาเลี้ยงข้าวพวกพี่ทั้งหลายขยับมานั่งสิพวกพี่ ไม่ลุกแล้วพวกพี่เขาเลี้ยงข้าวเนี่ย มานั่งสิแม่แดกตาด้วยมึงด้วยมาดิ เอ้ยบันไล ลุกมาดิ
เฮ้ย
กี่จานจะได้ทำถูก
อันนี้ ชินจังกินด้วยเหรอ
นั่งเลยเอานั่งคนนั่งเลยคุณกินด้วยกินด้วยดิเขาก็ยัง
กินด้วยเหรอ
กระเทียมมากินไง
เอากระเทียมเหรอเขากินด้วย
กินด้วย ให้เขากินให้เขา
เอาคุณก็นั่งด้วยดิ
เอาเลยครับ
แหมเขากินด้วย เอามาดิไข่ดาว มาดิตาเขาเลี้ยง
เอาป้าทำก่อนทำก่อน
ยังไม่ลุก ยังไม่ลุกก็กลัวเสียเงินเขาไม่มีตังค์เสียเพราะว่าฟ้าฝนตกเขาทำงานก่อสร้างมันก็หยุด
อ๋อ
ใช่ใช่กีติมไง
อ๋อ
เดี๋ยวเขากลัวเสียเงินบอกว่าเขาเลี้ยงข้าวมานั่ง
พริกนู่น
กูจะรู้ไหมกี่จานมึงไม่มานั่งอ่ะ
เทียบเลย
เขายังบอกกี่จานนะไหวมานั่งกี่จานน่ะ
ข้าวไข่เจียวเท่าไหร่ครับ
ข้าวไข่เจียว30ค่ะ
พี่
ไม่แพงหรอกค่ะ
คอยให้ติมครับ
ไอติมพวกกวนร้อน
ให้พี่ จะได้ใจเย็นๆครับ
ให้พี่ครับ
เลี้ยงคิ้ว
จะได้ใจเย็น
ได้ใจเย็นๆชินจัง
บางคนนี่มันถูกหวยมา รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ถ่ายให้มาหน่อย
เรียกถ่ายรูป
ได้ครับ จะถ่ายอะไรจะลูก
แดงสาม
เฮ้ยเก็บดิ
กูได้มาเก็บจานก่อนเอาเข้ามา
นะครับ
เอา8 คน8 จานแต่ละจานเอา
พี่นั่งเลยครับ
นั่งเลยค่ะนั่งเลย
ไม่มีเหตุผลครับเลี้ยงฟรีๆเฉย
เลี้ยงฟรีๆเฉยไม่มีเหตุผลเลยก็บอกอยู่ยอง
ไม่มีเหตุผล ไม่มีเหตุผล
เยี่ยมเราด้วย
ทำบุญทำบุญทำบุญได้
จะรู้ว่าจะรับยาถูกนะ
กินฟรี
พี่คนนี้คนญี่ปุ่นนะครับเนี่ย พูดอีสานชัดมากเลยอ่ะ
ว่าวดิว่าวดิว่าวโชว์ดิ ว่าว เออว่าวว่าวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มาทำไงเนี่ย
ทำดีคะ
พี่ทำงานอะไรกันครับเนี่ย
ตาเสร็จแล้วด้วย
เหรอพี่อ่ะพี่ทำอะไร อ๋อตอนนี้อ่ะแม่ทำอะไร
รับจ้างทั่วไป บอกเขาอย่างนี้สิ
ทำงาน จ้างทั่วไป
รับจ้างก็ยืมไปรอคิวเขาอ่ะรับจ้างไป
ตากินสิกินสิ
เกรงใจ
ไม่เดี๋ยวจ่ายเงินให้แกด้วยจ่ายเงิน
เอาเดี๋ยวให้ ตาเขาจ่ายให้ด้วยจานเนี้ย
ไม่ต้องจ่ายผมจ่ายให้
ไม่ต้องจ่ายค่ะคุณตา
ครับ
ตากินอีกจานหนึ่งใครเอาก๋วยเตี๋ยวก็บอกไปราคาเท่ากับข้าวอ่ะคุณ
เอาน้ำแจกเขา น้ำแจก เว็บแปลน้ำมาแจกพี่ๆเขาไป
ไปหยิบน้ำมาแจกเลยค่ะคุณ
มึงอ่ะ นี่ไง นี่
ธรรมดา
ใครกินเบิ้ลมั่งใครกินเบิ้ลมั่ง
ใครกินบ้านบ้างยกมือ
ใครกินเบิ้ล
เขาจะได้คิดไว้ให้
เดี๋ยวผมไม่จ่ายตังค์แล้วผมไปก่อน
ไปกินจาน
ไปแล้ว
ไปด้วย
บ้านนะใครกินบ้านคิดไว้ก่อน
ไปทิ้งมันไว้ทิ้งมัน ทิ้งมันไว้
อันนี้ต้องกินก่อนนี่ นี่ไง
กะเพราเราไม่มีเวลา
ได้ครับ
พี่อย่าลืมจ่ายค่าน้ำด้วยนะ
10 จานพอดี
อ้าว
ติดคอเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
เบิ้ล
เอาน้ำเท่าไหร่กินมาเลย
คิดไปแล้วก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวคิดก๋วยเตี๋ยวไปแล้วใครกินก๋วยเตี๋ยวก็คิดมายกมือขึ้นมา
ได้
คนนั่นแหละ
เนี่ย
4 4 13 4 4 4 13 น้ำ12 15น้ำ12 15บวกผิด น้ำ12 ขวด
ขวดเท่าไหร่
15เนี่ยชุด15เนี่ยชุด
15ขวดละ15ใช่ไหม
ค่ะเนี่ย
มี12ขวด
มี12 ขวด
180
แล้วอันนี้40ไข่ดาว40 40 13 จาน
ก็เป็น520บวก180เป็น700
คนนู้นค่ะ
700 บาท
ขอบคุณมากมากค่ะ
พี่ก็ช่วยให้เขาเยอะๆหน่อย
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
นี่อะไรคะนี่เรื่องอะไรเดี๋ยวมันจะไปแล้วยังไม่ได้ถามเลยเรื่องอะไร
ไม่มีเหตุผลครับ
เอาเหรอมาช่วยซื้อเฉยๆเหรอคะ
มาช่วย ช่วยคนครับคน
ได้
ค่ะโอ้ยขอบคุณมากมากค่ะคุณคิดหมดแล้ว
แค่ไหน
ขอบคุณนะน้ำก็ขวดนึงด้วย ขอบคุณมากมากนะคะ
ความเจริญนะครับ ขอมีความสุขความเจริญนะครับ
ครับ
ครับผม
อะไรจริงจังอะ